สวัสดีครับ วิดีโอชุดนี้จะมาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง Black and Decker รุ่น พี ดับเบิลยู หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ เวลาผ่านมา หนึ่ง ปี เคยทำการตรวจซ่อม ปืนฉีดน้ำและสายยางแรงดันสูง มีอาการน้ำรั่วหยดที่ด้ามปืนขณะใช้งาน จึงทำการเปลี่ยนซีลยางโอลิงให้กับขั้วต่อสายทั้งสองข้าง อาการน้ำหยดน้ำรั่วก็หายไป จากนั้นถอดฝาครอบเครื่องออกมา ลักษณะเหมือนฝาสูบรถยนต์ จึงขอใช้ชื่อนี้น่าจะดี ถอดออกมาเพื่อการศึกษา ปรากฏว่ามีน้ำมันเครื่องดำๆไหลออกมา จึงหยุดถอดประกอบเข้าไปดังเดิม และได้เติมน้ำมันเครื่องหล่อลื่นรถยนต์เพิ่มเติมไปนิดหน่อย คลิกดูวิดีโอฉบับเต็มได้จากแถบแนะนำด้านบนได้นะครับ ผ่านมาหนึ่งปีได้รับคำแนะนำจากท่านผู้ชม น้ำมันดำมากแล้วทำไมไม่เปลี่ยนใหม่ จะทำให้กำลังของเครื่องดีมากขึ้น ได้รับคำแนะนำอย่างนี้อดใจได้ยังไงล่ะครับ ไหนๆ เครื่องก็ใช้มาเกิน สิบ ปีแล้ว น้ำมันเครื่องของใหม่เหลือใช้ก็มีอยู่แล้ว เกรด สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เริ่มต้นถอดน็อตตัวผู้เพื่อเปิดฝาครอบพลาสติกออก ใช้ประแจหกเหลี่ยมเบอร์ห้าขันสกรูออกจากฝาครอบเครื่อง หรือขอเรียกว่าฝาสูบจำนวน สี่ ตัว พอเปิดฝาสูบออกมาก็จะเห็นน้ำมัน อ้าว ทำไมกลายเป็นสีเหลืองแล้วครับ ปีที่แล้วยังเป็นสีดำอยู่เลย ก็งงอยู่เหมือนกัน เมื่อถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าจนออกหมดแล้ว จะใช้ผ้าเช็ดคราบน้ำมันเก่าออกให้หมด หรือจะใช้น้ำมันใหม่เติมลงไป และถ่ายออกทำสักรอบสองรอบ เพื่อให้น้ำมันเครื่องเก่าที่ติดอยู่หลุดออกหมด น้ำมันเครื่องที่เติมลงไปใหม่ใสเท่ากันทั้งหมด ไม่ต้องเติมให้เต็ม จากการแนะนำจากท่านผู้ชม ให้เติมแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ มีแหวนซีลยางกันน้ำมันรั่วอยู่ตรงนี้ด้วย ให้ถอดออกและนำไปประกอบเข้ากับฝาสูบ ทำให้ใส่ซีลยางได้ง่ายขึ้น การขันสกรูฝาสูบทั้งสี่ตัว ต้องให้ฝาสูบลงพร้อมๆกันทุกด้าน เช่นขันสกรูจุดที่หนึ่ง สามรอบ ก็ทำการขันสกรูจุดที่สอง สามรอบ จากนั้นเปลี่ยนมาขันสกรูจุดที่สาม สามรอบ และเปลี่ยนมาขันสกรูจุดที่สี่ สามรอบ เปลี่ยนตำแหน่งการขันสกรูจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ จนฝาสูบแน่นสนิท เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทำการประกอบคืนร่างเดิม เพื่อจะทำการทดสอบกันต่อไป เหมือนเดิมครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเตือนใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ